ข้อนี้ว่าไงครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าในการเลือกกรรมการสามคนนะครับจากชายสามสิบหญิงสิบห้าความน่าจะเป็นที่ได้กรรมการเป็นหญิงหนึ่งคน ตรงกับข้อใด อ่ะคิดดีๆนะครับ ในการเลือกกรรมการสามคน จากทั้งหมดเนี่ย สามสิบคน หญิงสิบห้าคนความน่าจะเป็นที่ได้กรรมการเป็นหญิงหนึ่งคนตรงกับข้อใด อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความน่าจะเป็นนะครับแล้วโจทย์ข้อนี้เนี่ยส่วนใหญ่คือ จะเป็นพื้นฐานของหลักสถิติเบื้องต้นนะครับทีนี้คือหลักตรงนี้เราเข้าใจหรือเปล่าว่า มันจะคิดยังไง อ่ะเริ่มต้นนะครับเขาบอกว่าในการเลือกกรรมการสามคนเนี่ย ชายสามสิบหญิงสิบห้าถ้างั้นพี่ถามก่อนสิ่งที่เราเรียกว่าความน่าจะเป็นเนี่ยพื้นฐานเราต้องได้ตรงนี้ก่อนนะครับคำว่าความน่าจะเป็น มันต้องมาจากสิ่งที่เราสนใจครับสนใจ หารด้วยทั้งหมด นี่คือเบื้องต้นเลยง่ายๆเลยนะครับถ้างั้นอันดับแรกนะครับเราต้องหาก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่สนใจวิธีการ เอาแค่ผู้ชายทั้งหมดเนี่ยสามสิบผู้หญิงสิบห้ามาคละกัน แล้วเลือกกรรมการ สามคน ทำได้กี่วิธี คำถามดีกว่า สามคนนี้สนใจลำดับไหม คำตอบคือไม่สนใจลำดับครับ นะถ้าไม่สนใจลำดับเนี่ยโดยปกตินะครับ เราจะใช้วิธีการสุ่มแบบสุ่มหยิบสามคนจากทั้งหมดสี่สิบห้าโดยไม่สนใจลำดับเขาเรียกว่าการสุ่มแบบกลุ่มหรือแบบหมู่ ถ้างั้นสูตรที่เราใช้นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะคือ C นะครับแล้วก็จะใช้สูตรเป็น เอ็น อาร์ นะครับจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้โดยสูตรของมันเนี่ยจะเป็น n fact นะครับหารด้วย n ลบ r factorial แล้วคูณกับ r factorial n คือจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นที่มี ส่วน r คือจำนวนที่ถูกหยิบจับออกมาเลือกออกมาแต่การหาแบบนี้คือไม่สนใจลำดับใครจะออกมาคนแรกใครจะออกมาคนที่สองใครจะออกมาคนที่สามถือว่าทำงานเหมือนกันกลุ่มเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน แต่ถ้าอีกสูตรหนึ่งคือ p นะครับมันจะไม่มี r fact ข้างล่าง แบบนั้นเนี่ยจะเป็นการหาแบบสนใจลำดับว่าใครถูกเลือกมาคนที่หนึ่ง ได้เป็นประธานสมมุตินะตำแหน่งคือเป็นประธานคนที่สองเป็นรองประธานคนที่สามเป็นเลขาอย่างเงี้ย ถ้าสลับตำแหน่งกันโอ้ยก็ก็ก็คนละแบบเพราะประธานคนละคน นะครับแต่ถ้ากรณีโจทย์ข้อนี้ต้องวิเคราะห์ก่อนเป็นแบบหมู่หรือแบบกลุ่ม ถ้างั้นกรณีแบบเป็นกลุ่มหรือเป็นหมู่อย่างที่พี่บอกคือไม่สนใจลำดับขอดึงออกมาสามคนพอ ถ้างั้นสิ่งที่พี่กำลังจะทำนะครับคือพี่กำลังจะทำทั้งหมดก่อนว่าทั้งหมดเนี่ย กี่คน ถ้างั้นพี่มาพิจารณาตรงนี้ก่อนนะครับทั้งหมดเลย ทั้งหมดคือทุกวิธีที่สามารถดึงคนสามคนออกมาจากคนสี่สิบห้าคน ถ้างั้นพี่ใช้ตัวนี้นะครับ C สี่สิบห้า ดึงสาม โอเคนะ สี่สิบห้า ดึงสามนะครับและผลก็จะกลายเป็น สี่สิบห้า factorial แล้วหารด้วย สี่สิบห้า ลบ สาม factorial แล้วคูณด้วยสาม factorial คำว่า factorial นะครับคือการคูณต่อเนื่องกันลดลงไปเรื่อยๆนะครับอย่างสี่สิบห้าเนี่ยมาจากสี่สิบห้าคูณสี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดถอยหลังจนไปถึงคูณด้วยหนึ่งเลย นะครับถ้างั้นโจทย์ข้อนี้นะครับ มันจะมีวิธีคิดคือข้างล่างเนี่ยครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย มันลบกันได้สี่สิบสองแฟก ถ้างั้นโดยปกติเนี่ยเวลาเราคิดเลขโจทย์ประเภทพวกนี้นะครับเราจะคิดอย่างนี้คือข้างบนเนี่ยเราจะเล็งแค่นี้ สี่สิบห้า คูณสี่สิบสี่ คูณสี่สิบสาม คูณสี่สิบสองแล้วเราไม่ต้องไปนั่งเขียนจนถึงคูณหนึ่งหรอกครับมันเสียเวลา เราจะติดทิ้งไว้ที่สี่สิบสองแฟก เพราะข้างล่างเนี่ยครับ มันกำลังมีสี่สิบสองแฟกอะยืนรอเพื่อหารอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะตัดกันทิ้ง แต่ตัวหนึ่งที่จะโดนหลอกคือไอ้สามแฟกของพี่อะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย สามแฟกตัวเนี้ย มันคือสามคูณสองคูณหนึ่ง โอเคไหมถ้างั้นมันต้องระเบิดออกมานะครับแต่ไอ้ตัวสี่สิบสองแฟกเนี่ยมันกำลังจะถูกตัดทิ้งแบบนี้ครับนี่ครับ <laughs> แล้วมันจะหายไปเลย เข้าใจไหมถ้างั้นมันก็จะเหลือเอาสามกับสองครับสามารถไปตัดข้างบนได้โอเคไหมถ้างั้นตอนนี้นะครับถ้าพี่เอาสองตัดตรงนี้ก่อนได้ยี่สิบสอง นะครับ เอาสามไปตัดได้ได้สิบห้า ถ้างั้นโจทย์ข้อนี้พี่ก็จะเหลือสิบห้าคูณยี่สิบสองคูณสี่สิบสามข้างล่างจะเหลือแต่หนึ่งไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว ถ้างั้นก็คิดเลขอย่างเดียว โอเคนะครับถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่พี่ได้นะครับจากโจทย์ข้อนี้นะทั้งหมดเลยนะ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้คิดเลขให้แล้วนะครับ โอเคนะ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่คือทั้งหมดในการหยิบ หรือสุ่มคนสี่สิบห้าคน แล้วดึงออกมาเป็นกลุ่ม ได้หมื่นกว่าหมื่นกว่าแบบอะ คิดดูสิเยอะไหม ถ้างั้นถ้าเจอแบบนี้นะครับไม่ต้องไปนั่งนึกในหัวเลยถ้าหนูนึกในหัวหนูตายแน่หมื่นกว่าแบบ โอเคทำไงต่อ อันดับถัดมานะครับสิ่งที่พี่จะทำต่อคือพี่ต้องหาให้ได้ว่าสิ่งที่พี่สนใจอ่ะ มันคืออะไร อ่าถ้างั้นคำถามนะครับสิ่งที่พี่สนใจอ่ะคือผู้หญิงหนึ่งคน อ่าถ้างั้นต้องมาแยกคิดอันนี้ต้องแยกคิดนะอ่าถ้างั้นแบ่งความคิดก่อน ตอนนี้พี่กำลังจะทำสิ่งที่พี่สนใจนะครับ สิ่งที่พี่สนใจเนี่ย มันคือมีผู้ชายอยู่สามสิบ ผู้หญิง อยู่สิบห้า ผู้ชายเนี่ยเอาตรงๆนะถ้าพี่ต้องการเลือกทั้งหมดอ่ะสามคน แล้วพี่บังคับว่าต้องเป็นหญิงหนึ่งคน นะครับบังคับมาเลยว่าขอผู้หญิงหนึ่งคนให้ได้ถ้างั้นผู้หญิงเนี่ยสิบห้าคนเนี่ยจะถูกดึงมาหนึ่งคน แต่ผู้ชายเนี่ยสามสิบคนเนี่ยจะถูกดึงมาสองคน เข้าใจไหมถ้างั้นคำถามนะครับคือ ถ้ามองแบบเนี้ย ผู้หญิงเนี่ย สิบห้าคนดึงหนึ่งคน ผู้ชายสามสิบดึงสองคนไอ้สองคนที่ถูกดึงมาใครจะถูกดึงก่อนดึงหลัง มันก็ทำงานเหมือนกันถ้างั้นคือมันก็ยังใช้สูตรเดิมก็คือสูตรของกลุ่มหรือหมู่เนี่ยครับเหมือนเดิมแต่ต้องแยกย่อย เป็นกรณีผู้ชายกับกรณีผู้หญิง แล้วเอาวิธีการสุ่มที่เป็นไปได้เนี่ยกับกรณีเนี้ยมารวมกัน โอเคนะครับอ่ะถ้างั้นโจทย์ข้อนี้สิ่งที่เกิดคืออะไร ถ้างั้นโจทย์ข้อนี้สิ่งที่เกิดนะครับอ่ะพี่เริ่มต้นนะครับจะคิดเลขแล้วนะ ถ้างั้นตอนนี้ พี่ถามว่า ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยสามสิบ ขอดึงมาสองคน นะสิ่งที่เกิดของพี่นะครับมันจะกลายเป็นตัวนี้เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ อ่ามาเขียนตรงนี้นะครับ สามสิบดึงสอง กับสิบห้าดึงหนึ่ง อ่าโอเคนะครับถ้างั้นพี่เริ่มนะพี่ใช้สูตรเดิมนะครับสูตรเดิมนะครับคือ C แต่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสามสิบ ดึงสอง ถ้างั้นมันก็จะกลายเป็นสามสิบแฟก หารด้วยใครครับ หารด้วยสามสิบลบสองแฟก สามสิบลบสองอ่ะเขียนตรงนี้นะครับสามสิบ ลบสองแล้วก็แฟก แล้วก็คูณด้วยสองแฟก เห็นนะ อ่ะโอเคถ้างั้นตรงนี้คิดเลขนะครับคิดเลขนะพี่แบ่งความคิดก่อนนะเอาคิดของผู้ชายก่อนนะครับเดี๋ยวผู้หญิงเดี๋ยวค่อยคิด โอเคถ้างั้นตรงนี้พี่ลดนะครับสามสิบคูณยี่สิบเก้าคูณยี่สิบแปดแฟก หารด้วย ยี่สิบแปดแฟก ถูกไหมยี่สิบแปดแฟก แล้วก็จับคูณด้วยสองจริงๆสองตัวนี้มันคูณหนึ่งใช่ไหมมันก็สองอยู่ดีอ่ะสองแฟกก็คือสองคูณหนึ่งแค่นั้นเองจบครับเสร็จเรียบร้อย ถ้างั้นยี่สิบแปดนะครับตัดทิ้งเลยโชะโชะหายไปแล้ว ถ้างั้นข้อนี้ครับเอาสองไปตัดสามสิบเหลือสิบห้า แล้วเราก็จับสิบห้าเนี่ยครับไปคูณยี่สิบเก้า โอเคนะครับคำตอบข้อนี้ออกมาแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นสี่ร้อยสามสิบห้า เห็นไหมอ่ะแต่ตัวเนี้ยเป็นเฉพาะกรณีผู้ชายนะครับ แล้วถามใหม่ถ้าพี่ใช้วิธีเดิมๆตัวนี้เลยคิดกับกรณีผู้หญิง คิดกับกรณีผู้หญิงนะครับคิดกับกรณีผู้หญิง แต่ผู้หญิงมันง่ายเพราะมีสิบห้าคน ขอคนเดียว ถ้างั้นเอาตรงๆนะไอ้ตัวเนี้ยหนูจะใช้สูตรหรือไม่ใช้สูตรก็ง่ายเพราะมันมีเหมือนลูกบอลน่ะสิบห้าลูกแล้วหนูหยิบดึงมาหนึ่งลูก คำตอบคือมันได้สิบห้าแบบครับ ถ้างั้นไม่ต้องไปตั้งสูตรก็ได้คำตอบคือมันได้สิบห้าแบบ แล้วสองวิธีอะครับ มันคือมันขึ้นอยู่กับว่าสมมติผู้หญิงได้เบอร์หนึ่งมาคนที่หนึ่งนะครับแล้วไปเจอผู้ชายสองคนใครก็ไม่รู้แหละ ผู้ชายสองคนผู้ชายสองคนผู้ชายสองคนแต่ผู้หญิงเบอร์หนึ่งคนเดียว ซ้ำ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 ถ้างั้นแบบนี้ครับวิธีการคือจับคูณกัน ถ้างั้นเอาสิบห้ากับสามสิบห้าครับจับคูณกันเพื่อให้ได้เลขออกมาว่าถ้าผู้หญิงเปลี่ยนคนถึงสิบห้าคนเนี่ยคือผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าแต่ผู้ชายเปลี่ยนสองคนสองคนสองคนสลับหน้ามาเรื่อย ถ้างั้นแบบนี้ครับ ผลลัพธ์ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่เราสนใจทั้งหมด นะครับถ้างั้นโจทย์ข้อนี้นะสิ่งที่พี่เรากำลังจะได้นะครับพี่ก็เอาผลคูณตรงนี้ครับไปตั้งหารกับไอ้ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ของพี่อ้าวถ้างั้นขอยกตัวเลขนะครับทั้งหมดที่พี่ทดไว้นะครับมาใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับมาใส่ไว้ตรงนี้นะ ข้างๆตรงนี้เลยนะ อ่ะพี่ได้อย่างนี้นะครับ สิบห้าคูณสี่ร้อยสามสิบห้า แล้วจับหารด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้างั้น ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ ก็แค่ตัดเลขคิดเลข เท่านั้นเอง นะโอเคถ้างั้นข้อนี้นะครับพี่เอาแม่สิบห้าตัดได้ตัดโชะเลย ถ้างั้นนะครับข้างบนจะได้เป็นสี่ร้อยสามสิบห้า แล้วหารด้วยนะครับ เก้าร้อยสี่สิบหก นะครับมันตัดเลขพอดีเป๊ะเลยครับได้พอดีลงตัวพอดีเป๊ะเลย ถ้างั้นคำตอบข้อนี้นะครับหนีไม่พ้นครับคำตอบหมายเลขหนึ่ง ข้อนี้ตอบหมายเลขหนึ่ง นะครับ อ่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือในการทำโจทย์ประเภทพวกนี้นะครับหนึ่งคือเราต้องได้สูตรก่อนสูตรที่พี่เอา factorial เข้ามาคิดนะครับก็เป็นสูตรในการหาคำตอบประเภทพวกนี้นะครับถ้าเราไม่รู้สูตรเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเราจะไปนั่งนึกในหัวเนี่ยโหเยอะมากแล้วมันมีเป็นหมื่นแบบอะ ใครมันจะไปนั่งนึกทันถ้าไม่รู้สูตรวิธีการคิดมันจะยากทันทีนะครับอ่าถ้างั้นมาดูนะครับว่าข้อนี้ทำอะไรกับมันไปบ้างนะครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับ ด้านบนอย่างที่พี่บอกสูตรนะครับแล้วก็จะคิดทั้งหมด แล้วก็เอาที่สนใจที่เราอยากจะได้ครับ ไปตั้งหารกัน นะครับแล้วมันจะออกมาเป็นความน่าจะเป็นทั้งนั้นคือวิธีการคิดความน่าจะเป็นจะมาจากพื้นฐานคำว่าสนใจหารด้วยทั้งหมดก่อนแต่ทีนี้การหาตัวเลขว่าจะมาจากทั้งหมดเท่าไหร่สนใจคิดยังไงไอเนี่ยเป็นการเพิ่มเติมว่าหลักการคิดเนี่ยเราจะมองตรงไหน โดยตัวเนี้ยมีสูตรเข้ามาโดยสูตรตัวเนี้ยจะย่นย่อวิธีการคิดลักษณะของการสุ่มการหยิบเนี่ยครับเพื่อให้ลดขั้นตอนในการหาตัวเลขให้ไวขึ้นโดยการใช้สูตรนะครับ โอเคนะครับถ้างั้นข้อนี้ก็น่าจะเคลียร์เนาะนะครับ